สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับเรือโบราณสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการพับก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ มาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะใช้กระดาษ2ขนาดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์กระดาษ A4 นะคะ และชิ้นเล็กนะคะ เราก็จะตัดออกมาจากกระดาษ A4 แบบนี้ค่ะ โดยที่จะมีความกว้างอยู่ที่10 เซนนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ทำเป็นหลังคาเรือนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมก็จะแยกออกไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับตัวเรือกันก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มจากพับครึ่งกลางกระดาษทางยาวก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดด้านล่างได้เลย นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ พับขึ้นมาค่ะ นะคะ ให้ขอบกระดาษนะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านบนนะคะ แล้วรีดได้เลย แล้วพลิกกลับมาค่ะ พับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลย นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับส่วนมุมนี้นะคะ ขึ้นมา โดยให้ขอบกระดาษด้านข้างนี้นะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านบนนี้ค่ะ นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยให้ขอบกระดาษด้านข้างส่วนนี้นะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านบนค่ะ นี่นะคะ พับขึ้นมาเลย กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เพราะว่าวันนี้พี่อ้อมใช้กระดาษ A4 แบบแข็งนะคะ นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะขึ้นมา โดยให้ขอบกระดาษส่วนนี้นะคะ ตรงกับขอบกระดาษด้านบนค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการกลับส่วนนี้นะคะ ลงด้านล่างค่ะ แล้วทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย เราก็จะเริ่มพับจากมุมด้านข้างเข้ามาแบบนี้นะคะ นะคะ พับทั้งสองฝั่งเลย เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการพับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับด้านล่างขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ เมื่อพับทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเปิดส่วนนี้ขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหยิบออกมา2แผ่นแบบนี้ค่ะ
เบิ่งติ
นี่นะคะ แล้วเราก็จะกางออกแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะกลับด้านเรือนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้กระดาษขาดนะคะ ก็ค่อยๆกลับทีละด้านนะคะ นี่นะคะ เราก็จะบีบด้านบนช่วยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กระดาษขาดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะกลับทีละฝั่งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพลิกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆไล่มาแบบนี้ค่ะ จัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำการพับด้านข้างเข้าค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะให้เรือเป็นรูปทรงนะคะ นี่นะคะ พับทั้งสองด้านเข้ามาเลย นี่นะคะ แล้วเราก็รีดให้เกิดรอยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการเปิดทั้งสองข้างขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ในรูปของตัวเรือแล้วค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่อ้อมก็จะทำการใส่หลังคานะคะ นี่นะคะ โดยที่กระดาษที่เราจะเตรียมไว้นะคะ พับด้านข้างขึ้นมาค่ะ ประมาณ2เซนนะคะ นี่นะคะ พับขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลย พับขึ้นมา2เซนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปในช่องส่วนนี้นะคะ ใส่เข้ามาเลย
คักเนาะ
นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรือโบราณนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด